พื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมผู้รักษาประตูต้องสวมเสื้อหมายเลขหนึ่งโดยต้องย้อนไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ในตอนนั้นประเทศอังกฤษได้มีการให้นักฟุตบอลสวมเสื้อที่มีหมายเลขเป็นครั้งแรกซึ่งจะเป็นการแข่งขันระหว่างสโมสรอาร์เซนอลกับสโมสรเชฟฟิลด์เวนเดย์โดยหมายเลขนะครับจะถูกใช้เพื่อให้ผู้ชมสามารถระบุผู้เล่นได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเวลาการอ่านโปรแกรมการแข่งขันและหมายเลขเสื้อจะถูกบังคับให้ผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงใส่ได้แค่เลขหนึ่งถึงสิบเอ็ด เท่านั้นซึ่งแน่นอนตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ต้องเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับโดยหมายเลขสองจะเป็นตำแหน่งแบ็คขวาหมายเลขสามเป็นตำแหน่งแบ็คซ้ายหมายเลขสี่จะเป็นเซนเตอร์แบ็คคนที่หนึ่งและหมายเลขห้าจะเป็นเซนเตอร์แบ็คคนที่สองหมายเลขหกจะเป็นกองกลางที่อยู่ตรงกลางหมายเลขเจ็ดจะเป็นปีกขวาหมายเลขแปดจะเป็นกองกลางตัวรุกและหมายเลขเก้าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนหมายเลขสิบจะเป็น playmaker หรือว่ากองหน้าตัวต่ำส่วนหมายเลขสิบเอ็ดจะเป็นปีกซ้ายนั่นเองซึ่งแม้ปัจจุบันตำแหน่งอื่นๆอาจจะไม่ได้อ้างอิงตามนี้แต่ว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังคงอ้างอิงตามหมายเลขหนึ่งนี้นะครับแต่ย้ำว่าเป็นส่วนใหญ่เพราะปัจจุบันผู้รักษาประตูบางคนก็ไม่ได้ใส่หมายเลขหนึ่งอย่างเช่นเคลเลอร์นาบาสเป็นผู้รักษาประตูที่เคยใส่เบอร์สิบสามแต่ว่าผู้รักษาประตูส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนั้นยังคงอ้างอิงตามกฎนี้และก็ใส่เสื้อเบอร์หนึ่งนั่นเอง